สวัสดีครับต้องคิวแตนดีครับ วันนี้เรามาดู เครื่องเสียงครับ เนี่ยตู้บ้านครับตู้บ้าน ดอกติบนิ้วครับดอกติบนิ้ว ดูดอกครับ ดอกติบนิ้ว เตียงแหลมครับเตียงแหลม นี่ซื้อมาใหม่ครับตัวนี้ซื้อมาใหม่ครับนี่ อันนี้เป็นไอ power ครับ power power ครับ power นี่ power แรงครับ power แรง power แรงเอามากับตู้บ้านครับเอากับตู้บ้าน กับตู้บ้านครับ ครับเมื่อกี้ก็เตือนนะครับก็เตือนปกติเลย มิกก็ตื้อมาแล้วครับมิก เนี่ยตื้อมาพร้อม power แล้วครับ นี่ power กับ power แรงครับ power แรง power แรง ไฟมิกครับ มีบลูทูธพร้อมครับมีบลูทูธพร้อมเลย เนี่ยบลูทูธ นะบลูทูธพร้อมเลยครับ บลูทูธเชื่อมต่อตัวตับครับ พร้อมเลย ทางหลังก็เตียบตายครับทางหลังเตียบตายพร้อมนะครับ ตรงนี้เป็น เร่งเบสครับเร่งเบสเร่งเตียงกับเร่ง เร่งแหลมครับเร่งเตียงแหลม ข้างบนก็เตียบตายเรียบร้อยครับ ประมาณนี้ครับ ตู้บ้านครับ ตู้บ้านต้องมี ต้องมีตีอันครับมันจะขับได้ครับต้องมีตีอันตู้บ้าน จะขับไอ้ power นู้นได้ power นู้นแรงครับ power แรง มันกลับตู้บ้านอันเดียวไม่ได้หรอกครับ ต้องกลับตู้บ้านตีตีคู่เลย ต้องตี ตีเลยตีอันเลย ประมาณนี้ประมาณนี้ครับ power ก็แรงอยู่ครับ power แรงจัดครับ ตัวเตียบก็ตัวเตียบเยอะครับ นี่ตัวเตียบตายก็เยอะเหมือนกันครับ อันนี้เตียบแจ็ค แจ็ค ตัวแจ็ค ตัวเร่งเตียงเร่งเบสเร่งเตียงแหลม มีเหมือนกันครับ นี่ เตียงพัดลมครับ พัดลมแรงมากเลยครับพัดลม อืม ตู้บ้าน ตู้บ้านขับระบายเลยครับ แล้วก็ดูคลิปหน้าครับ คลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ